ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับในคลิปนี้ก็มีปืนยาวลูกซองเบอร์12 หรือ 12 gauge มารีวิวให้ชมกันนะครับก็เป็นกระบอกที่ถืออยู่นี้เป็นยี่ห้อ Hunt Group ผลิตจากประเทศตุรกีนะครับซึ่งยี่ห้อนี้ผมก็เคยรีวิวให้ชมแล้วนะครับคลิป 2 คลิป ก็จะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของรูปทรงของตัวปืนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นทรง bullpup เป็นรุ่น FD12 ปืนลูกซองทรง bullpup ก่อนหน้านี้ผมก็เคยรีวิวไว้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แต่ก็พูดตรงๆนะครับ รุ่นนี้กระบอกนี้ มีความสวยงาม มากกว่าหลายๆรุ่นที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะไม่ได้อวยนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากปืนราชาอยู่ที่วังบูรพากรุงเทพนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากที่นำมาให้รีวิวทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับปืนรุ่นนี้เนี่ยลำกล้องมันยาว 18 นิ้ว สามารถปรับเปลี่ยนโชคได้นะมีโชคมาให้ 3 ตัวเบอร์ 1 เบอร์ 3 เบอร์ 5 ลูกโดดสามารถใช้ยิงได้สบายนะครับปืนรุ่นนี้ของแถมเยอะมากนะตั้งแต่กล่องและแพคเกจจิ้งดูดีมากเป็นกล่องกระเป๋าหนังนะครับสีน้ำตาลแล้วก็มีของแถมแว่นตาที่อุดหูให้แมกกาซีนมา2ตัว5นัดกับ10นัด มีเนี่ย ศูนย์นะครับอย่างที่ใส่ให้ดูอยู่แล้วก็มีสายสะพายมาให้นะครับให้มาครบครันจริงๆอย่างตอนนี้ผมบรรจุแม็ก5นัดนะครับแม็กสั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่แม็กยาว10นัดให้ดูนะครับ ดูความสวยงามนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบแม็ก5นัดมากกว่านะมันไม่เทอะทะมันกำลังดี ใส่แม็กยาว10นัดก็จะโค้งๆมาประมาณนี้นะครับก็ยังดูสวยอยู่นะ เห็นเพรียวบางแบบนี้น้ำหนักปืนก็พอสมควรนะอยู่ที่ประมาณ 4.2 กิโลกรัมปืนเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน ถ้า 5 นัดก็จะอยู่ประมาณ 4.3 4.4 นะครับ ถ้าเกิด 10 นัดก็จะอยู่ประมาณ 4 โลครึ่งโดยประมาณนะครับสำหรับปืนทรง bullpup เนี่ยนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยผมก็พูดแทบจะทุกคลิปแหละครับที่รีวิวปืนทรงนี้นะฮะว่ามันจะค่อนข้างสั้นกระทัดรัดกว่าปืนทรงปกติทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าปืน bullpup มันจะมีการย้ายลูกเลื่อน จากเดิมที่มันอยู่ส่วนกลางของตัวปืนนะครับ จะย้ายมาไว้ที่ส่วนพานท้าย เพราะฉะนั้นมันก็จะร่นระยะลงมาทำให้ปืนสั้นลง เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่แคบๆ พื้นที่จำกัด เช่นในตัวอาคารในซอกตึกอะไรแบบนี้นะครับ ในขณะที่ความยาวลำกล้องเนี่ยก็ยังยาวเท่าเดิมนะครับ ยกตัวอย่างลำกล้อง 18 นิ้วนะครับ อย่างกระบอกนี้ก็ลำกล้อง 18 นิ้วนะ แต่ความยาวของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 เซนเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงเมตรนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นปืนที่ รูปแบบดั้งเดิมที่เป็นบรรจุหลอดนะครับลำกล้อง 18 นิ้วเนี่ยอาจจะยาวเมตรเมตรหน่อยๆนะครับ ประมาณนั้น มันสั้นลงมาพอสมควร อันนี้คือข้อดีของปืนทรง bullpup นะฮะ ให้ดูรูปทรงนะครับ สวยงามนะฮะ เป็นปืนที่สวยจริงๆเนี่ยผมถึงได้ชอบไง มันดูดุนะครับ ดูดุดูสวยกว่าทุกตัวเลยที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ที่เป็นทรง bullpup นะครับ พูดถึงระบบการทำงานของปืนเนี่ยนะครับ เป็นระบบ Gas Operate System ก็คือใช้แก๊สส่วนหนึ่งมาบริหารลูกเลื่อน มันก็จะทำให้ปืนเนี่ยค่อนข้างยิงนิ่มนะครับ ยิงนิ่มกว่าระบบทั่วๆไป แต่มันก็มีข้อเสียก็คือจะทำให้สกปรกนะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่แก๊สเป่าออกมานะครับ ตัวลำกล้องด้านในเนี่ย ก็จะมีคราบเขม่าเยอะพอสมควร เวลาล้างก็ต้องล้างกันละเอียดละครับ แต่ก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ปืนทุกวันนี้ที่เป็น semi-auto ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบแก๊สทั้งนั้นแหละครับ อันนี้ก็ถือว่าปกติมากนะฮะ พูดถึงในส่วนวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับ ตัว upper ห้องลูกเลื่อนบริเวณนี้ด้านบนเนี่ยก็จะทำมาจากอลูมิเนียม แล้วก็ทำสี anodize นะครับ สีดำด้านๆนะครับ ชิ้นงานดูดีดูเรียบเนียนดีนะครับ ถือว่าทำมาเรียบร้อยพอสมควร ในส่วนของ lower นะครับ ชิ้นด้านล่างเนี่ยก็จะทำมาจากโพลิเมอร์ โพลิเมอร์ก็ งานดีนะ เท่าที่ดู หล่อมาดีนะครับ ชิ้นงานถือว่าโอเคเลย ดูเนียนนะครับ เนียนใช้ได้ ในส่วนของศูนย์ปืน ตัวนี้เป็นศูนย์หูหิ้วเหมือนปืน M16 แหละครับ ศูนย์หน้าก็จะเป็นเสาขึ้นมาเป็นกระโดงแบบนี้เหมือน M16 เลย ซึ่งศูนย์หลังเนี่ย ก็สามารถปรับได้นะขึ้นบนลงล่าง นะครับ สามารถปรับได้และสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบ จุดเล็งแบบเป็นศูนย์รูนะครับ หรือว่าจะไม่เป็นศูนย์รู แบบนี้ก็ได้นะครับ เล็งศูนย์ง่ายนะครับ เล็งง่ายมาก เราสามารถถอดได้นะถ้าไม่ชอบใจเนี่ยแล้วก็เอาดอทมาติดก็ได้นะครับผมมีรูปตอนที่ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์เสริมท่านก็ลองดูแล้วกันท่านสามารถเอาไปแต่งได้เยอะครับปืนรุ่นนี้ รางเขามีมาให้4ด้านเลยนะครับบนล่างซ้ายขวา ท่านสามารถติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์ติดได้หมดนะครับอย่างด้านล่างตอนนี้ก็ ติดไอตัว grip หน้านะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะมีปุ่มกดนะครับสามารถถอดออกได้พับเก็บได้ พับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเวลายกมาประทับแล้วเนี่ยช่องคลายปลอกมันอาจจะอยู่ใกล้หน้าใกล้ตาแต่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเพราะว่าตัวนี้เขาทำที่กั้นมาให้นะครับเป็นตัวครอบสามารถถอดออกได้นะถ้าคิดว่ามันเกะกะแต่ผมคิดว่าใส่มาแบบนี้มันโอเคแล้วมันป้องกันได้นะครับเวลาเราหน้ามาแนบเนี่ยมันกันได้ดีนะครับอยู่ในตำแหน่งที่โอเคเลยนะฮะปลอกก็จะดีดออกทางนี้นะครับ สำหรับคนยิงมือซ้ายนะหลายท่านก็อาจจะมีคำถามนะครับว่ายิงได้ไหม เท่าที่ผมลองแนบนะครับยิงได้นะครับยิงได้อาจจะได้กลิ่นเขม่า ประมาณนั้นนะครับแต่มันไม่ดีดเข้าหน้าแน่นอน เพราะว่าปลอกรุ่นนี้มันจะดีดไปด้านหน้าไม่ได้ดีดมาด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวพานท้ายนะครับ จะมียางรองนุ่มมาก นะกดแล้วก็จะยวบยาบยุบลงไปตามช่องที่เขาเว้นมานะครับอันนี้ก็จะช่วยซับแรง recoil ได้เยอะพอสมควร ตัวนี้ก็จะมีปุ่มปลดแม็กนะครับสามารถปลดได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับมีมาให้2ตัว เนี่ยตัวนี้ก็กดได้ กด นะครับตัวนี้ก็กดได้นะ มีให้2ทางดีมากนะครับ แล้วก็ จะมีที่คล้องสายสะพายอยู่ทางด้านซ้ายมือของปืนนะครับคล้องจุดนี้จุดนี้นะฮะ ในส่วนของด้ามปืนก็ส่วนใหญ่ปืน bullpup ก็จะเป็น pistol grip อยู่แล้วนะครับเป็นด้ามปืนสั้น จับแล้วหนึบติดมือเลยนะครับ ด้ามปืนเนี่ยเป็นยางนิ่มๆหนึบๆจับถนัดดีมากดูที่ตัวไกปืนนะครับวัสดุตัวไกเนี่ยทำมาจากเหล็กแต่ว่าตัวโกร่งไกเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกับตัว lower ก็คือหล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันเป็นโพลิเมอร์นะครับน้ำหนักไกปืนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้งานทั่วๆไปไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับถือว่าโอเค แล้วก็จะมีปุ่ม safe ห้ามไกด้วยนะครับปุ่ม safe เนี่ยมีทั้งสองด้านนะครับอยู่ในตำแหน่งที่บริหารกลไกได้ สะดวกนะครับเวลาเราจับปืนด้วยมือขวานะครับเนี่ยหัวนิ้วโป้งพอดีเลยนะครับหัวนิ้วโป้งจะอยู่ตำแหน่งที่โอเคเลยสมมติว่าปืนมันเข้า safe อยู่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราจะปลด safe ยิงเราก็แค่ผลักไปนะครับ ออกแบบมาได้ดีตำแหน่งที่หัวนิ้วโป้งเอื้อมถึงพอดีนะครับแล้วก็จะมีคันรั้งค่อนข้างยาวออกมาด้านข้างพอสมควรเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ดึงง่ายนะครับดึงขึ้นลำง่ายซึ่งตัวคันรั้งเนี่ยมันสามารถย้ายข้างได้ มาใส่ทางด้านซ้ายของตัวปืนก็ได้สำหรับท่านที่ ยิงมือซ้ายนะครับดูที่ปลายลำกล้องปืนนะครับตัวนี้ก็จะติดคอมมาซึ่งเราสามารถถอดออกได้นะไขน็อต2ตัวคอมนี่ก็แถมมาให้ในกล่องในกระเป๋านะครับ เท่าที่ดูวัสดุเนี่ยทำมาค่อนข้างดีนะตัวคอมน่าจะช่วยลดแรง recoil ได้เยอะพอสมควรนะครับดูการกั้นห้องนะครับลักษณะแก๊สที่มันเป่าออกมามันจะเป่าเฉียงออกด้านข้างทั้งสองข้างนะครับมีออกด้านบนด้วยดูดีเลยล่ะนะ ซึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนโช้คอะไรแบบนี้นะครับเราจะต้องถอดคอมออกก่อนนะครับไขน็อต2ตัวถึงจะไขเปลี่ยนโช้คได้ที่ปลายลำกล้องก็จะมีข้อความเขียนไว้เล็กน้อยนะครับก็บอกขนาดกระสุนครับเบอร์12แล้วก็บอกว่าสามารถยิงลูกยาว3นิ้วได้นะลูก76มิลนะครับ พูดถึงค่าตัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาทอันนี้เป็นโควต้าหน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับไม่มีสวัสดิการ 50,000 กว่าก็ไม่ได้แพงนะก็พอๆกับยี่ห้ออื่นๆอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณปืนราชานะครับอยู่ที่วังบูรพากรุงเทพที่ให้ความอนุเคราะห์นำมาให้รีวิวทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับคราวนี้มาทดสอบยิงเจ้า Hunt Group FD12 bullpup นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมก็อาจจะโดดๆนิดนึงนะครับพอดีว่าถ่ายคนละวันวันนั้นฝนตกถ่ายตอนยิงไม่ได้ก็เลยต้องมาถ่ายวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองยิงดูกลุ่ม3ระยะ15 20 แล้วก็25 เมตรนะครับกระสุนที่ใช้เนี่ยก็เป็นลูกนอกนะครับยี่ห้อ Sellier & Bellot เป็นลูก buckshot 9 เม็ดผมบรรจุไป3นัดนะครับพอดีว่าจะยิง3ระยะเนาะ Ma doo gun ครับโช้คที่ใส่อยู่ตอนนี้เป็น full choke เบอร์1นะครับ ยิงครั้งแรกนะครับปืนใหม่แกะกล่อง โอเค Ma doo gun หมด3นัดนะครับ นัดสุดท้าย ค้างลูกเลื่อนปกตินะครับปืนไม่มีติดขัดเลยนะฮะสังเกตการดีดปลอกนะครับอย่างผมตอนยิงเนี่ยรู้เลยมันดีดออกไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกัน กลุ่มค่อนข้างแน่นนะครับใส่ฟูลโชค อันนี้15เมตรนะครับ วัดดูกลุ่มนะครับ ประมาณ8นิ้วครึ่งครับ ถือว่ากลุ่มแคบใช้ได้นะฮะ ไปดู20เมตร1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ครบนะครับนัดที่ไกลที่สุด ประมาณ10นิ้วนะครับ 10 นิ้วฮะนัดนี้ไกลสุด ถือว่าแคบนะ กลุ่มไม่บานนะครับ ดู25 เมตรครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เข้ากระดาษทั้งหมดนะครับ อยู่ในตัวคนซะส่วนใหญ่ นัดที่ไกลที่สุด14 นิ้ว14 นิ้วครับ โดยรวมถือว่ากลุ่มดีนะครับเห็นปืนสั้นๆแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วลำกล้องมันยาวนะฮะ <laughs> คราวนี้ลองยิงเร็วดูบ้างนะครับกระสุนที่ใช้รอบนี้ก็เป็น Sellier Bellot เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเป็นลูก birdshot นะครับเนี่ยที่ลูกก็จะเขียนไว้นะฮะลูก4 มิลนะ บรรจุไปเต็มแมกกาซีน5 นัด ดูซิว่าลูก birdshot ซึ่งเป็นลูกเบาแล้วก็ Sellier Bellot ก็เบาอยู่แล้วนะครับ ดูว่ามันจะยิงติดขัดไหมนะครับ โอเค5 นัดไม่มีติดขัดเลยนะครับยิงได้ลื่นไหลมากตอนยิงความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมากระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเลยนะครับถึงแม้ว่าช่องคายปลอกปืน bullpup เนี่ยมันจะอยู่ใกล้หน้าก็ตามนะฮะ คราวนี้ให้น้องโต๊ดลองยิงบ้างนะครับก็เป็นนายสนามอยู่ที่สมาคมกีฬายิงปืนสามพรานเนี่ยแหละครับ ตัวใหญ่พอๆกับอาจารย์เบียร์นะคุณคือความหวังของหมู่บ้านนะตัวแทนของอาจารย์เบียร์นะ ผมหวังมากว่าคุณจะสามารถยิงรัวแบบเร็วๆแบบอาจารย์เบียร์ได้นะครับด้วยความที่คุณตัวใหญ่แรงเยอะนะ <laughs> อ่ะก็เลยให้ ใช้แม็กซ์ยาว10 นัดเลยนะครับบรรจุไปเต็มแม็กครับกระสุนที่ใช้ก็เป็น Sellier Bellot นะครับแบบเดียวกับที่ผมยิงเป็นลูก buckshot 9 เม็ด ปืนมันสวยจริงๆนะเนี่ยวางแบบเนี้ย อ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลย รัวไปเลยนะครับสาดไปเลย10 นัด ดูการทำงานของปืนนะครับ ดูคนตัวใหญ่ยิง เริ่ม โอ้ ปืนก็ไม่กระดิกเลย ปืนก็ยิงนุ่มจริงๆค้างลูกเลื่อนนัดสุดท้ายปกตินะครับ เป็นไงบ้างครับถามความรู้สึกคนยิง
นุ่มครับ นุ่มมากครับ
คนยิงบอกนุ่มมากนะครับ
นุ่มนุ่มนุ่ม
เดี๋ยวคราวนี้จะลองยิงมือซ้ายให้ดูนะครับหลายท่านก็อาจจะกังวลนะว่าปืน bullpup ที่มีช่องคายปลอกออกทางด้านขวาเนี่ย มือซ้ายจะยิงได้ไหมปลอกจะกระเด็นเข้าหน้าไหมนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ไม่กระเด็นหรอกนะครับเพราะปลอกมันดีดไปด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะยิงให้ดูเลยแล้วกัน ซึ่งปกติปืนยาวเนี่ยผมจะยิงมือขวาเพราะว่าผมหลับตาซ้ายเล็งตาขวานะครับแต่ปืนสั้นเนี่ยผมจะยิงมือซ้ายจริงๆผมถนัดซ้ายนะฮะ ถ้าเกิดมายิงปืนยาวด้านซ้ายเนี่ยก็อาจจะดูขัดๆนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ชินนะครับสำหรับตัวผมนะ อาจจะประทับแนบได้ไม่สนิทมากนักนะฮะ แต่ไม่เป็นไรก็จะยิงให้ดูแล้วกัน บรรจุไป5 นัดเต็มแมกกาซีนนะครับ โอเค อ้าวดูนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่มีนัดไหนที่ปลอกกระเด็นเข้าหน้าเข้าตานะครับปืนก็ทำงานเรียบร้อยค้างลูกเลื่อนนัดสุดท้ายนะฮะ ก็ ถือว่าผ่านนะ ถือว่าผ่าน ไม่ต้องกังวลเลยนะครับยิงมือซ้ายมือขวายิงได้หมดไม่ต้องกลัวนะครับ ปืนต้องบอกว่าเป็นปืนที่ยิงนุ่มมากนะครับยิงนุ่มจริงๆผมคนตัวเล็กแรงน้อยก็คุมรีคอยได้ดี คอมช่วยได้เยอะนะครับ กลุ่มกระสุนก็ถือว่าดีเยี่ยมนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าชอบนะผมชอบมากตัวนี้ด้วยความที่มันยิงนุ่มแล้วอีกอย่างมันสวย สวยจริงๆใส่แม็กแล้วสวยมากนะครับ ดูเพรียวบางกระทัดรัดราคาดีนะครับ 50,000 กว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณปืนราชานะครับอยู่ที่วังบุรพากรุงเทพ ที่ให้ความอนุเคราะห์นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืนสมาคมกีฬายิงปืนสามพราน อยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 5 เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ2เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ150รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับ